สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดสนใจในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะครับวันเดียวนะครับครั้งเดียวเท่านั้นคือในวันเสาร์นะที่ 10 เมษายน 64 นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับประมาณ 3 ชั่วโมงเศษๆกับเนื้อหาที่อัดแน่นสรุปมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับถึงโอกาสศักยภาพของ The Crash การร่วงล่มในปี 2021 Deflation หรือ Inflation นะครับเงินฝืดหรือเงินเฟ้อกำลังจะมานะครับ ทิศทางราคาทองคำในปี 2021 ถึง 2023 จะเป็นอย่างไรทำไมใน 2-3 ปีนี้สำคัญนะครับในปี 64-65 เป็นปีแห่งการทดสอบแห่งบททดสอบของความแข็งแกร่งแข็งแรงของระบบเศรษฐกิจและก็การเงินโลกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมเสก9599 นะครับการประชุมเชิงสารออนไลน์นี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย นะครับท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพรวมนะครับ Big Picture นะภาพใหญ่ภาพรวมนะครับถึงว่าการที่เราจะสามารถมองเห็นเข้าใจนะเหตุที่มาผลที่ไปสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏในโลกใบนี้ นะครับที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำยังไงนะจึงได้ภาพที่คมชัดนะของมุมมอง ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะครับ ตราบนะเมื่อจิตใจมีสมาธินะพิจารณาด้วยปัญญานะครับเพราะฉะนั้นภาพต่างๆที่เราเห็นที่ได้ยินได้ฟังข่าวสาร นะฟังจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างๆ ทั้งจากต่างชาติและในไทยเรานะครับรวมถึงนะเรื่องของข้อมูล นะครับในเชิงของสถิติ กราฟนะครับข้อมูล ของเหตุปัจจัยพื้นฐานนะสิ่งต่างๆนะที่มาประกอบกัน เรานึกถึงนะครับว่าถ้าเราจะมองภาพใหญ่ มันต้องเกิดจากจิ๊กซอว์ตัวเล็กตัวน้อย การประกอบจิ๊กซอว์ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะเราต้องใช้สมาธิหรือความนิ่งนะหรือความสงบภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นนะเมื่อจิตใจเรานะครับมีสมาธิมีความตั้งมั่นมีความสงบภายในแล้วเนี่ยเมื่อเรามองเห็นได้ยินได้ฟังข้อมูลข่าวสารแต่ละชิ้น ได้ยินได้ฟังข้อมูลข่าวสารจากแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝั่งของรัฐบาลของธนาคารกลาง นะครับของสื่อ ข่าวต่างๆนะครับ จากบรรดากูรูนักวิเคราะห์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญ นะมีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ซึ่งแน่นอนครับไม่มีกูรูนะนักวิเคราะห์ท่านใดที่เห็นพ้องต้องกันไปหมด มีความเห็นที่คล้ายคลึงก็มี มีความเห็นที่แตกต่างก็มี มันจึงเป็นหน้าที่นะของเรานะของบุคคลทั่วไปนะที่ได้ยินได้ฟังข้อมูลข่าวสารแล้วเนี่ย ต้องมาทำการคัดกรอง ต้องมาทำการแยกแยะ ต้องมาทำการกลั่นกรองนะแล้วนำ รายละเอียดนะครับของข้อมูลข่าวสาร แต่ละเหตุการณ์แต่ละชิ้น นะจากแต่ละบุคคล นะทั้งจากทางฝากฝั่งของรัฐบาล นะทั้งจากฝากฝั่งของทางด้านธนาคารกลางและจากทางฝากฝั่งของนักลงทุน และจากทางฝากฝั่งของกูรูนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆแล้วเราก็เอานะตัวจิ๊กซอว์นะครับของแต่ละข้อมูลแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ย ค่อยๆมาไล่เลียงประกอบ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ ยิ่งเรามีความนิ่งนะครับมีสมาธิ นะมีจิตที่ตั้งมั่นนะครับสามารถไล่เลียงเหตุสู่ผล สามารถมองเห็นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยต่างๆที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างเป็นระบบ มีความรอบด้านนะครับมองรอบด้าน นะครับแล้วก็สามารถนะครับที่จะมองเห็นคมชัด เมื่อเรามีความสามารถนะที่จะมองเห็นคมชัด นะด้วย จิตที่ตั้งมั่นจิตที่สงบด้วยสมาธิ แล้วค่อยๆไล่เลียงนะเมื่อจิตมีความสงบด้วยสมาธิแล้วค่อยๆไล่เลียงด้วยปัญญา นะเห็นถึงเหตุอะไรนำไปสู่ผลอะไร และผลอะไรกลายเป็นเหตุที่นำไปสู่ผลอะไรต่อไป และผลที่เกิดขึ้นต่อไปก็เป็นเหตุที่จะนำสู่อะไรต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำข้อมูลข่าวสารนะแต่ละชิ้นแต่ละเหตุการณ์เนี่ย จากบรรดานะครับไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งไหนนะจากฝากฝั่งรัฐบาลจากธนาคารกลางต่างๆจากกูรูผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับนะจากมุมมองทัศนคติต่างๆนะที่เห็นมีทั้งรายละเอียดนะหลักใหญ่อย่างไรรายละเอียดปลีกย่อยอย่างไร มีเหตุผลคำอธิบายที่มาที่ไปอย่างไร จนในที่สุดเนี่ย ตัวเราเองต้องทำการตกผลึกนะความคิดด้วยตัวเราเองตรงจุดนี้สำคัญครับเพราะว่าเราไม่ควรจะเชื่อ กูรูนักวิเคราะห์ท่านใดท่านหนึ่งไปเลย นะหรือว่าไม่เชื่อไปเลยนะหลักการฟังที่ดีก็คือเมื่อเราฟังนะข้อมูลแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นถึงเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจทางการเงินทางการเมืองสังคมนะในด้านต่างๆนะอย่างเช่นที่เขาพูดกันถึงเรื่องของ ผู้สูงวัยบ้างนะถึงเรื่อง stimulus check บ้าง นะครับถึงเรื่องของหนี้สินบ้าง นะถึงเรื่องของตลาดพันธบัตร สหรัฐบ้าง นะพูดถึง ในตลาดหุ้นในตลาดทุนบ้าง นะพูดถึงเรื่องของ ปัญหานะครับนะช่องว่างนะแกปของชนชั้น อีลิทนะชนชั้นบนกับชนชั้นกลางและล่างบ้างนะการฟื้นตัวนะที่มันไม่เท่าเทียมนะการฟื้นตัวรูปตัว K นะการฟื้นตัวนะครับที่เกิดขึ้นในตลาดทุนตลาดหุ้นดีกว่าในภาคเศรษฐกิจจริง นะปัญหาจากการขยายอุปทานทางการเงินการใช้นโยบายนะครับทางการเงินนะครับการคลังจากการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมาสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมาอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่งดูเหมือนว่าเงินเฟ้อในส่วนของอุปโภคบริโภคของชนชั้นกลางและล่างไม่ขยับ นะและดูเหมือนว่า เงินเฟ้อในสินทรัพย์ นะทางการเงินนะในราคาสินทรัพย์ทางการเงินมากขึ้นมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพได้หรือไม่ว่าทำไมชนชั้นกลางและล่างนะครับ ค่อยๆจนลงจนลงนะครับค่อยๆหมดความสามารถในการพึ่งพาตนเองมากขึ้นมากขึ้น นะในขณะที่แกปขยายกว้างมากขึ้นการฟื้นตัวรูปตัว K ช่องว่างทางความมั่งคั่งช่องว่างทางเศรษฐกิจ การเมืองสังคมขยายมากขึ้นมากขึ้น มีคำพูดที่พูดถึงเรื่องของ Great Reset นะไม่ใช่พูดเฉพาะนะในกลุ่มของกูรูนักวิเคราะห์พูดกันถึงกลุ่มอีลิทนะชนชั้นนำ นะครับเขามองเห็นอะไรนะมองเห็นชิ้นของข้อมูลข่าวสาร ของเหตุการณ์สถานการณ์อะไรนะครับ ทำไมระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันนะระบบทุนนิยม บริโภคนิยมนะระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาที่เรียกว่า debt based system เนี่ยนะที่มีการขยาย currency supply อุปทานทางการเงินออกมาอย่างต่อเนื่องมากมายเนี่ย จึงนะไม่สามารถทำให้นะครับ เศรษฐกิจทั้งสองส่วนคือภาคตลาดทุนตลาดหุ้นและภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยมันคัปปิ้งไปกันได้ เป็นเพราะว่าตลาดเสรี ยังมีอยู่หรือเปล่า หรือตลาดนั้นเป็นตลาดที่ถูกจัดการนะที่เรียกว่า managed market ที่ถูกทำให้เติบโตไม่สมดุล นะมีตลาดหนึ่งที่เติบโตดีกว่าอีกตลาดหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งชนชั้นกลางและล่างนะครับในตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับกำลังสูญเสียกำลังซื้อ นะครับจากเรื่องของการขยายอุปทานทางการเงินหรือไม่ และ เงินเฟ้อนี้มี2ส่วนนะเงินเฟ้อนี้นะมีเฟ้อที่เกิดจาก สินค้าอุปโภคบริโภคนะ เป็นเงินเฟ้อที่เกิดจาก การบริโภคนะครับซึ่งดูเหมือนว่าไม่สูง แต่ในมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่านะครับนิยามที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ดูเหมือนเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคไม่สูงแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคิดตามนิยามเดิมย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษปี 1980 แล้วมันสูงถึง 2 หลัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ รวมถึง นะเงินเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนะซึ่งกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติพูดถึงกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเรดาริโอ นะครับคุณแฮร์รี่เดนนะครับคุณจิมริคาร์ดนะคุณปีเตอร์ชิฟ คุณเบนจอห์นสันนะครับคุณเดวิดฮันเตอร์นะ มันด้วยความที่นะครับไอตัว เกิดการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนะที่เข้าข่ายเป็นลักษณะเหมือนฟองสบู่ นะครับซึ่งทำให้นะครับสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆในขณะที่หนี้สินนะครับต่างๆก็เบ่งบานบวมขึ้นโดยเฉพาะตกเป็นภาระที่ถ่วงชนชั้นกลางและล่างนะครับมากขึ้นมากขึ้นในทุกวัน ความสามารถของชนชั้นกลางและล่างที่พึ่งพาตนเองลดน้อยลงในทุกๆวัน นะเพราะฉะนั้นอุปสงค์นะของการกินใช้บริโภคที่จะขับเคลื่อนตลาด เรียกว่าขับเคลื่อนนะระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมนี้ก็อืดช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นับวันยิ่งสร้างหนี้สินมากขึ้นมากขึ้นแต่การเติบโตของ GDP ยิ่งลดน้อยถอยลงยิ่งลดน้อยถอยลงจากหนี้สินน้ำหนักหนี้สินที่กดทับลงมา ในระบบเศรษฐกิจแบบนี้กดทับลงมาในชนชั้นกลางและล่างนะครับกดทับลงมาในหนี้สินครัวเรือน หนี้สินกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถยนต์หนี้สินบัตรเครดิตนะแล้วก็หนี้สินของการกู้ยืมเรียนของนักศึกษาจนชนชั้นกลางและล่างไม่ไหว รับไม่ไหว หลายคนก็กลายเป็นคนโฮมเลสไร้บ้านนะหลายคนก็ ต้องพึ่งพาฟู้ดแบงค์นะธนาคารอาหารนะครับ มันสิ่งเหล่านี้ภาพเหล่านี้คำถามก็คือนะคนส่วนใหญ่มองเห็นหรือเปล่า โดยเฉพาะนะคลิปในช่องผมไม่ได้ทำมาให้ชนชั้นบนนะซึ่งไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะจากเศรษฐกิจชะลอตัวจากเศรษฐกิจถดถอย นะจากสภาวะฟองสบู่ของการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินเพราะชนชั้นบนถือสินทรัพย์ทางการเงินอยู่แล้วแต่ชนชั้นกลางและล่างนะครับความร่ำรวยของเขาไม่ได้อยู่ที่การถือสินทรัพย์ทางการเงิน แต่ความร่ำรวยของเขาเกิดมาจากการทำงานในภาคเศรษฐกิจแท้จริง เงินเดือนนะครับค่าจ้างของเขาซึ่งดูเหมือนว่า นะมันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้เฟ้อนะครับเหมือนกับในสินทรัพย์ทางการเงิน เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะภายใต้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับภาพต่างๆเหล่านี้ เราสามารถมองเห็นได้คมชัดขนาดไหน นะครับเราได้ภาพที่คมชัดของมุมมองเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมขนาดไหน นะครับเราจะสามารถได้ภาพคมชัดเหล่านี้ได้ตราบเมื่อ จิตใจเรามีสมาธิ มีความตั้งมั่น มีความสงบ นะแล้วเราพิจารณา เหตุปัจจัยต่างๆด้วยปัญญา มันเรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้นะครับ ก็คือโลกที่ตาเราเห็นหูเราได้ยิน ก็คือสิ่งที่อยู่ภายนอกนะร่างกายจิตใจเรานั่นเอง เราเป็นชาวบ้านฆราวาสมีความสำคัญนะครับที่ต้องทำความรู้ความเข้าใจเพราะเราต้องเกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพทำมาหากินเลี้ยงตนเองและครอบครัว เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งนะครับของชาวบ้านฆราวาสทุกคน แน่นอนครับถ้าเป็นนักบวชก็คงต้องตัดเรื่องนี้ออกไป เพราะอยู่ได้นะด้วยการขอด้วยการบิณฑบาตจากชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของนักบวชก็คือเรื่องของการทำความทุกข์ให้หมดสิ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะอยู่สำรวมระวังอยู่ในกายใจตนเองแต่สำหรับพวกเรานะซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิต เราก็จำเป็นต้องมีสมาธิ มีจิตที่สงบตั้งมั่นซึ่งสามารถพิจารณาด้วยปัญญานะครับเพื่อทำการแยกแยะเข้าใจ นะครับภาพใหญ่ จากจิ๊กซอว์เล็กๆน้อยๆจากข้อมูลเหตุการณ์ข่าวสารจากสิ่งที่กูรูนักวิเคราะห์ต่างๆวิเคราะห์มา และจากข้อมูลทั้งของรัฐนะครับแล้วก็ของธนาคารกลางต่างๆได้กล่าวถ้อยแถลงต่างๆมา มันภาพที่คมชัดเท่านั้นนะครับของมุมมองเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมจึงจะทำให้เราสามารถเห็นชัด ถึงว่าอะไรจะเกิดมาและเตรียมตัวเองให้พร้อม รับมือให้พร้อมผู้ที่เข้าใจนะครับมองเห็นชัดเจนกว่าผู้นั้นก็เตรียมตัวได้ดีกว่า ก็จะปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะเพศภัยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตาม ในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ อยู่ในโลกนี้ต้องใช้สติปัญญานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ